สวัสดีค่ะ จิตตินาถบูรณะค่ะ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาสอบถามครัวเรือนต้นแบบ คุณพ่อเสนีศรีบุญค่ะ ว่าหลังจากที่ทำการขุดโคกหนองนาโมเดลแล้วได้อีหยังแน่ มีผลผลิตอีหยังแน่ เข้าไปหาคุณพ่อเสนีกันเลยค่ะ ไปค่ะ เจอครัวเรือนต้นแบบประจำตำบลนาหว่าอำเภอปทุมราชวงศาแล้วเนาะค่ะ ค่ะพ่อรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ผมก็คือครัวเรือนต้นแบบ นายเสนีศรีบุญ หมู่8บ้านโนนสำราญตำบลนาหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
หลังจากที่ทำการขุดโคกหนองนาโมเดลนะคะ ได้ผลผลิตอีหยังแน่ค่ะพ่อ
พ่อก็ได้ พืชผักสวนครัว คือ ปลูกผักอีตูผักกะเพรา แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็มี ต้นอื่นๆสลับนำมันก็มีต้นลำไย มีต้นม่วง สลับไปเวลาเรารดน้ำมันก็สิได้จุนเจือกันไปพอกล้วยมันเบิดก็ต้นลำไยก็สิขึ้น
พ่อปลูกต้นมะพร้าวนี่ประมาณจักต้นค่ะ ในพื้นที่3 ไร่นี่ค่ะ
มะพร้าวพ่อประมาณ50ต้น คันมันใหญ่โตขึ้นเบิดแต่มันก็สิเป็นผลผลิตได้ เงินหลายเติบ มันก็เป็นจุนเจือครอบครัวได้ มันก็มีหลายๆหมากก็มีฝรั่ง มี ลำไยมีมะม่วงมีขนุน ครับ คือบ่อนี่พ่อก็เลี้ยงเป็นปลาดุกนี่พ่อ เป็นปลาดุก แต่ละบ่อนี่พ่อสิเลี้ยงคนละชนิด บ่อหนึ่งปลานิลปลาดุกปลาตะเพียนปลาสวายมันก็เป็นหลายบ่อพ่อสิเลี้ยงไว้คนละบ่อ ยามเฮาสิกินเฮาก็มาตักเอาให้อาหารแน่ให้อาหารธรรมชาติแน่เป็นขี้งัวเฟี้ยงนะเป็นห้ำเป็นเศษปวกอิหยังสินะ พอเฮ็ดเป็นโรงเพาะชำพ่อก็เลยเพาะชำเบี้ยพริก แล้วก็เบี้ยมะเขือฟักทอง มีหลายๆอย่างที่ เฮ็ดเบี้ยไว้กำลังสิเริ่มปลูก เฮ็ดเป็นเพาะพันธุ์ไว้ เพาะเป็นเพาะชำโรงเรือนไว้นี่บักบวบสุผู้ พืชผักหลายๆ ชนิด มีหมดนี่นะบักฟักทองแล้วก็ พริกไอ้หยวกพริก รอบสระนี่พ่อก็ปลูกกระเจี๊ยบ แล้วก็ปลูกตะไคร้ แล้วก็ปลูกถั่วพร้า ต้นกล้วย ปลูกหลายๆพืช ทางนี้ก็เลี้ยงปลา ก็มีปลาสวายนี่
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อเสนี ศรีบูรณ์หลายๆเด้อค่ะ ที่ได้เสียสละเวลาให้นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบได้มาเยี่ยมชม ถึงการปลูกต้นไม้ ได้เกร็ดความลับเล็กๆน้อยๆ สำหรับนักพัฒนาพื้นที่ค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็ขอบคุณทั้งน้องเขามาซอยเหลือเกี่ยวกับการเกษตรมาในโคกหนองนาครัวเรือนต้นแบบของพ่อครับ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ทางทีมงาน นพต. อำเภอปทุมราชวงศา ก็ขอลาเด้อค่ะ
ครับ
EP ต่อไปสิเป็นครัวเรือนต้นแบบของผู้ใดนั้น อย่าลืมติดตามชมกันเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายค่ะ